สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบเช่นเคยกับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพนะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูสร้างอาชีพอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนะ เมนูนี้ก็คือเมนูไก่ทอดเสียบไม้ครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ เราจะไปเริ่มทำกันเลยครับ
เราเริ่มจากการเตรียมเนื้อไก่ก่อนนะครับ ในการเตรียมเนื้อไก่ครับเพื่อนๆ เราจะใช้ เศษเนื้อไก่นะครับ หรือว่าเศษย่างนะ เวลาเพื่อนๆไปร้านไก่อะครับ บอกเขาว่าเอาเศษไก่นะครับ หรือว่าเอาเศษย่างนะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ คือเขาจะขายแยกไว้ต่างหากเลยนะครับสำหรับคนที่จะนำไปย่างขายหรือว่านำไปทอดขายนะครับ ต่อไปครับเราก็จะมาเริ่มล้างไก่กันก่อนนะครับ นำเกลือแกงป่นนะ เทไปเลยครับ แล้วก็ เทน้ำใส่ไปเลยครับ เราจะล้างเพื่อให้ไก่เนี่ยนะครับ มันหายคาวก่อนนะ ทีนี้นะครับ เราก็เทน้ำออกครับ เราจะมาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ เริ่มจากนะครับนำสามเกลอนะนำใส่ลงไปก่อนครับ สามเกลอนี้ก็จะมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะครับ แล้วก็ ซอสฝาเขียวครับ รสดีครับ น้ำตาลครับ แป้งทอดกรอบครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาคลุกเคล้าทั้งหมดนะฮะให้มันเข้ากันนะครับ
ลืมแจ้งนิดนึงครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ใส่น้ำเย็นเพื่อนวดกับแป้งไปแล้วนะ แต่ว่าตอนถ่ายครับกล้องมันมีปัญหาเลยไม่สามารถเก็บภาพได้ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมใส่น้ำเย็นกันด้วยนะครับ พอเราผสมเข้ากันแล้วนะครับ ผมก็จะหมักไก่ทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีครับ และนำไปแช่ตู้เย็นนะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำมาเสียบไม้กันเลยครับ
เราจะเอาหนังไก่อยู่บนนะครับ หรือว่าหนังไก่อยู่ล่างก็ได้นะ ไม่ได้มีผิดมีถูกนะ เทคนิคเวลาเสียบนะครับ เวลาเสียบอะครับ เราต้องคอยคอยหมุนอย่างนี้ด้วยนะ เราอย่าทิ่มอย่างนี้เลยนะ มันจะเข้ายากนะครับ เราต้องคอยหมุนตัว ตัวไม้เสียบไก่ด้วยนะเพื่อนๆ วันนี้นะหมุนอย่างนี้นะ นี่นี่นี่ ประมาณนี้ เวลาเสียบอะครับ แนะนำให้เสียบตรงเนื้อนะ อย่าเสียบให้โดนหนังนะ ถ้าโดนหนังมันจะเข้ายากนะครับ เสียบเนื้อแล้วค่อยๆดันอย่างนี้ นี่นี่ เฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ ไม้หนึ่งเนี่ย ตกประมาณ สี่ชิ้นได้นะเพื่อนๆ ขายอยู่นะครับ ประมาณไม้ละสิบบาทนะครับ ณ เวลานี้นะ ถ้าของขึ้นเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะต้องขายเป็นสิบสองบาทนะครับ นี่ นี่ครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ นำไปตั้งทิ้งไว้เลยครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตอีกชิ้นหนึ่งนะ มานี้อย่างไม้นี้นะครับผมใช้ไก่สามชิ้นแต่ว่ามันเป็นชิ้นใหญ่นะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับพอเราหมักเสร็จแล้วนะครับก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม สวยไหม เวลาขายครับก็ขายไม้ละสิบบาทนะครับ เห็นแบบนี้ กำลังดีเห็นไหมครับ
บางทีอะครับพอเราหมักเสร็จอะเราก็เอาไก่น่ะมาเรียงแบบนี้ได้เลยนะแล้วก็นำไก่เนี่ยไปแช่ในตู้แช่แข็งได้เลยนะครับทีนี้พอเราจะใช้เนี่ยหรือว่าพอเราจะนำมาทอดขายเนี่ยเราก็เอาไก่เนี่ยนำออกจากตู้แช่แข็งแล้วก็มาทิ้งไว้ให้มันหายเย็นนะแล้วก็นำไปทอดขายได้เลยนะครับ
เราก็ตั้งน้ำมันนะครับให้มันเดือดนะครับในการใช้ไฟครับเพื่อนๆในการทอดอ่ะเราต้องใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะครับอย่าใช้ไฟแรงนะเพราะว่าถ้าไฟแรงเนี่ยเวลาทอดเนี่ยนะครับเดี๋ยวเนื้อไก่เนี่ยมันจะไหม้เร็วนะครับสีมันจะไม่สวยแล้วมันจะสุกไม่ทั่วถึงนะครับ เวลาเช็คน้ำมันร้อนนะครับสังเกตว่าฟองมันจะขึ้นแบบนี้ผุดๆแบบนี้นะครับถ้าแบบนี้แสดงว่าได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองนำเทสหนึ่งชิ้นก่อนนะ ถ้าแบบนี้นะครับคือได้แล้วนะครับฟองจะฟู่ๆผุดๆแบบนี้คือได้แล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับก็นำไก่ทั้งหมดนำลงไปเลยครับ พอเรานำลงทอดเสร็จนะครับขั้นตอนแรกเพื่อนๆอย่าเพิ่งคนไก่นะครับหรือว่าพลิกไก่นะ เราจะทอดให้แป้งเนี่ยนะครับมันเริ่มเซตตัวกับตัวเนื้อไก่ก่อนนะถ้าสมมติว่าพอเรานำลงไปปุ๊บเนี่ยแล้วเพื่อนๆเนี่ยไปคนกระทะเนี่ยนะครับแป้งเนี่ยมันก็จะหลุดออกจากกันนะครับและทำให้ตัวไก่ที่มันอยู่ในกระทะเนี่ยมันจะติดกันด้วยนะครับ
เราต้องรอสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆจนกว่าแป้งมันจะเซตตัวกันนะครับ
แล้วก็เกลี่ยนะครับเกลี่ยให้มันทั่วกระทะเลยนะ พอเราทอดมาสักพักแล้วนะครับแป้งมันเริ่มเซตตัวแล้วนะทีนี้นะครับเราจะมาเริ่มกวนไก่กันนะครับ เราจะคนไก่นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่คนเนี่ยเดี๋ยวไก่บางส่วนที่มันอยู่ชิ้นล่างสุดเนี่ย มันจะไหม้นะครับสีมันจะเหลืองไม่เท่ากันนะ ตอนนี้นะครับพอเราทอดมาได้สักพักนึงแล้วนะครับสังเกตว่าไก่เนี่ยเนื้อเริ่มเหลืองแล้วนะ เราก็ต้องคอยคนนะครับคอย คนให้ทั่วนะครับ มันจะได้สีสวยเท่ากันทุกชิ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทอดอีกสักพักหนึ่งนะทอดจนมันเหลืองสวยนะ ตอนนี้นะครับสังเกตได้ว่าไก่เนี่ยนะครับเริ่มสุกเต็มที่แล้วเห็นไหมสีกำลังสวยเลยนะครับอย่าให้สีเข้มไปนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวพอมันขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับสีมันจะเข้มขึ้นนะ ทีนี้นะครับเราก็ ตักขึ้นเลยครับ
หลังจากนี้นะครับเราก็นำไก่นะครับไปวางขายหน้าร้านได้เลยนะครับแล้วก็เสิร์ฟคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับเพื่อนๆอย่าลืมขายคู่กับข้าวเหนียวนะครับเพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยจะเป็นตัวทำเงินให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ในการขายครับก็แนะนำขายประมาณไม้ละสิบบาทถึงสิบห้าบาทนะ ทางนี้ก็แล้วแต่ต้นทุนของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ โอเคไหมครับ ก็ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ และเห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ